สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ariana Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาวราศีเมถุน ลัคนาเมถุนนะคะ การทำนายนะคะ มีทั้งหมด 3 part คนโสดนะคะ คนมีคู่แล้วก็ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน Time stamp จะอยู่ใต้ description box นะคะ แล้วก็คอมเมนต์ปักหมุดได้เลย โอเคค่ะ part คนโสดนะคะ สถานการณ์ความรักของคุณจะเป็นยังไงบ้าง King of Wands 7 ดาบ Wheel of Fortune นะคะ Page of Wands แล้วก็ Devil นะคะ ในที่นี้ชาวธาตุไฟค่อนข้างเด่นมากๆนะคะ เป็นคนที่มีอิทธิพล ต่อสถานการณ์ความรักของคุณนะคะ เมษ สิงห์หรือธนูที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์นะคะ ตัวคุณเองอาจจะแอบรัก แอบชอบ เก็บความรู้สึกของตัวเองหรือนะคะ แอบส่อง แอบเช็คข้อมูลใครบางคนที่อยู่ในใจของคุณนะคะ และระมัดระวังนะคะ อาจจะพัวพันเกี่ยวกับคนที่มีเจ้าของแล้ว หรือคนที่ เป็นในลักษณะของความสัมพันธ์ที่เป็น third party นะคะ คนที่มีตัวเลือกนะคะ มากกว่า1คนนะคะ ระมัดระวังที่จะเจอคนเหล่านี้ให้ดีๆนะคะ เช็คข้อมูลดีๆก่อนนะ คนใหม่ที่เข้ามาก็อย่างที่บอกว่ามีโอกาสที่จะเป็นคนที่มี พันธนาการอยู่แล้วนะคะ หรือมีใครเป็นตัวตนอยู่แล้วนั่นเอง นะคะ โอเค ฝั่งคน ที่มีอิทธิพลต่อสถานการณ์ความรักของคุณนะคะ สถานการณ์ของเขาเป็นยังไง คนในใจคุณนะ 2 เหรียญ 2 ถ้วยนะคะ King of Swords นะคะ 10 ดาบ แล้วก็ Page of Swords โอเค ในที่นี้นะ สถานการณ์ความรักของเขานะคะ คนที่มีอิทธิพลต่อเขาเลยจะเป็นชาวธาตุลมเด่นมากๆนะคะ กุมเมถุนหรือตุลที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์นะ ความรักความสัมพันธ์นะ คนคนนี้น่าจะมีเจ้าของแล้วนะคะ มีการคบหาดูใจกับใครอยู่นะคะ แต่ความรักความสัมพันธ์อยู่ในจุดที่ ประคับประคองนะคะ เหมือนแบบ ครึ่งๆกลางๆแล้วอะนะคะ ในความสัมพันธ์ก็คือ มันค่อนข้างจะร่อแร่นะ มีสถานการณ์บางอย่างเข้ามานะคะ ทำให้เขารู้สึกไม่แฮปปี้ในความสัมพันธ์หรือไปต่อค่อนข้างจะยากเลยทีเดียวนะคะ ทำเรื่องบางอย่างให้เกิดความเจ็บช้ำน้ำใจเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นฝั่งเขาหรือฝั่งคนรักของเขาก็ตามนะคะ โอเค ด้านความคิดความรู้สึกที่คนคนนี้มีต่อคุณนะคะ เป็นยังไงบ้าง The World นะคะ High Priestess นะคะ 7 เหรียญดูเหมือนเขาจะแอบส่องแอบดูคุณอยู่ห่างๆด้วยนะ แอบส่องแอบดูนะคะ ดูสถานการณ์อยู่ห่างๆนะคะ แล้วก็รู้สึกดีๆกับคุณ แต่อย่างที่บอกว่ามันเป็นความรู้สึกที่เปิดเผยไม่ได้ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่เคยคุยกันมาก่อน นะคะ เคยคุยกันมาก่อนแต่เลิกคุยกันไปแล้วนะคะ จบกันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะคะ แต่เขาก็ยังมีคิดถึงหรือนึกถึงคุณอยู่บ้างในใจ เปิดเผยไม่ได้ เพราะเขามีใครเป็นตัวตนอยู่แล้วนั่นเองนะคะ โอเค คุณคิดและรู้สึกยังไงกับเขานะคะ ไพ่ร่วงลงมาเป็น Page of Cup 8 ไม้เท้า Hangman 7 ไม้เท้านะคะ แล้วก็ 6 เหรียญ บางคนในที่นี้ยังมีการพูดคุยกันอยู่ หรืออาจจะต้องทำงานที่เดียวกัน นะคะ แต่ความสัมพันธ์ก็คือ ไม่ได้เป็นอะไรกันแล้วนะ อยู่ในสถานะของคนโสด นะคะ คุณค่อนข้างที่จะปวดหัวกับคนคนนี้เรื่อยๆนะ เพราะการพูดคุยมันเป็นอะไรที่จำใจต้องคุยจำใจที่ต้องสื่อสาร จะต้องมีการ ยังอยู่ ในชีวิตนะคะ ยังอยู่ในชีวิตในลักษณะนี้นะคะ แต่คุณก็พยายามที่จะทำใจให้เข้าใจในจุดที่ว่าเป็นลักษณะของความเป็นเพื่อนนะคะ ที่ไม่มากเกินไปกว่า มากไปกว่านี้นะคะ จะอยู่ในจุดนี้ แล้วข้อความจากเขาถึงคุณเนี่ย เขาอยากจะบอกอะไรนะคะ ชีวิตฉันนะมันไม่เหมือนอย่างที่ใครๆเขาคิดหรือใครๆเขาเห็นหรอก อย่างที่เห็นว่าแบบมีความรักดีโน่นนั่นดี แต่มันอาจจะไม่ได้ดีอย่างที่ใครๆเห็น หรือที่ใครๆคิดหรอกนะ นะคะ ฉันแปลกใจนะ หลังจากที่เราเลิกคุยกันไปแล้วอ่ะ เธอดูมีความสุขมากกว่าที่ฉันคิดเอาไว้นะคะ เราสองคนน่ะ มันเป็นอะไรที่ควรจะปล่อยกันและกันไปจริงๆแหละ นะคะ เพราะเขาเองก็จะรู้สึกว่าจะไม่ได้ดีพอนะคะ เท่ากับที่จะอยู่กับคุณและทำให้คุณมีความสุขได้นะคะ คือสิ่งที่ผ่านมาหรือสิ่งที่ใครๆเห็นน่ะ มันยังไม่ใช่ตัวตนของเขา 100% นะคะ มันยังเป็นบางส่วนที่เขาเป็นภาพที่สร้างขึ้นมานั่นเองนะคะ ต่อไปนะ บทสรุปนะคะ บทสรุปคนโสด Emperor นะคะ ช่วงนี้อาจจะโฟกัสในเรื่องของการงาน ไปก่อนดีกว่าไหม เพราะคนที่เข้ามาคุยเนี่ย มีโอกาสสูงมากๆเลยนะคะ ที่จะเป็นคนที่มีเจ้าของแล้วนะคะ มีเจ้าของแล้ว แล้วสุดท้ายมันเป็นอะไรที่ไปต่อไม่ได้ และบางคนในที่นี้ยังพัวพันอยู่กับคนที่เป็น คนรักเก่าหรือคนคุยเก่า นะคะ เรื่องทุกอย่างจบไปแล้ว แต่เหมือนยังต้องวนเวียนอยู่ในชีวิต นะคะ ไพ่ความรักบอกว่า Finance and Career บอกแล้วนะคะ ว่าโฟกัสในเรื่องของการงานไปก่อนนะคะ เรื่องของความรักเดี๋ยวไว้ก่อน เด่นๆเลยนะคะ จะเป็นการ สำหรับคนที่มีการขอพรนะคะ เรื่องราวความรักต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะจะเข้ามานะ แต่ต้องรอนิดหนึ่งนะคะ ยังไม่ใช่ช่วงนี้ ความรักดีๆยังไม่ได้เข้ามาในช่วงนี้นั่นเองนะคะ โอเค part คนโสดก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ part คนมีคู่ ไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็คนรักนะคะ สถานการณ์ความรักในฝั่งของคุณนะ 10 ไม้เท้านะคะ 2 ดาบ King of Swords นะคะ 9 ไม้เท้าแล้วก็ 8 ถ้วย ช่วงนี้นะคะ ความเป็นตัวตนของคุณค่อนข้างมีสูงมากๆนะคะ อาจจะต้องระวังในเรื่องของคำพูด ความนิ่งบางอย่างนะคะ นิ่งจนบางทีคนรักอาจจะ เดาไม่ถูกว่าตอนนี้คุณยังไง คุณคิดอะไร คุณรู้สึกยังไง ระวังในเรื่องของปากไม่ตรงกับใจนะคะ รู้สึกอย่างหนึ่ง แสดงออกอีกอย่างหนึ่ง ชาวธาตุลมที่เด่นๆเลยจะเป็นชาวกุมภ์ เมถุนหรือตุลที่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์นะคะ อย่างที่บอกค่ะ ระวังในเรื่องของการสื่อสาร ช่วงนี้มีเรื่องราวเข้ามาค่อนข้างเยอะ เป็นสิ่งอาจจะเป็นข้อผิดพลาดหรือปัญหาเก่าๆนะคะ ที่ผ่านมาแล้วแต่เรายังแบกมันเอาไว้อยู่นะคะ เรื่องราวที่ค่อนข้างหนักใจนะคะ หยิบยกออกมาพูด แต่ว่าเป็นการพูดในผิดจังหวะไปนิดนึงนะคะ ผิดจังหวะไปนิดนึงแล้วด้วยอารมณ์ด้วยนะคะ แล้วก็คำพูดบางอย่างที่เราอาจจะคิดไม่ทัน คำพูดอาจจะไปเร็วกว่านะคะ อาจจะทำให้มีปัญหาในความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ ยิ่งมีกำแพงมากขึ้นนะคะ ต่อคนรักหรือคนรักอาจจะมีกำแพงมากขึ้นจนเรารู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี่ยมันค่อนข้างจะเฟดลงไปทั้ง passion ความรู้สึกต่างๆนะคะ รู้สึกว่า ช่วง 10 นะคะ 10 ถึง 15 เนี่ยประมาณนี้นะคะ จะมีความห่างของความสัมพันธ์ที่เกิดจากปัญหาที่ได้กล่าวไปข้างต้นนะคะ ต่อไปด้านคนรักของคุณนะคะ สถานการณ์ความรักเขาเป็นยังไง Strength นะคะ ดูก็จะไม่มีใครยอมใครนะคะ เขาอะรักคุณนะ เขาอยากที่จะแสดงออกความรักออกไปนะคะ แต่เขาก็เป็นคนที่เก็บเหมือนกัน เก็บในที่นี้ไม่ใช่เก็บอารมณ์นะคะ แต่เป็นคนค่อนข้างที่จะมีอีโก้ไม่ต่างกันนะคะ เขาก็มีอีโก้ คุณก็มีอีโก้ คนนึงปากไม่ตรงกับใจ คนนึงก็รู้สึกว่าเฮ้ยฝั่งสมมตินะคะ เป็นการยกตัวอย่าง ฝั่งคุณก็ไม่ได้แสดงออกมาแบบนี้ เขารักนะ เขาอยากที่จะแสดงออก แต่ว่า คือเขากลัวว่าแบบแสดงออกไปแล้วฝั่งคุณจะยังไงนะคะ มันกลัวว่าแบบเป็นอะไรที่ ทำให้เขาเสียหน้านะคะ ห้าถ้วย ก็ยิ่งทำให้เขารู้สึกแบบนอยนิดนึงนะคะ เหมือนต่างคนก็ต่างแบกปัญหาเก่าๆ แต่ในคนละมุมมองเท่านั้นเอง นะคะ โอเค โอเค ความคิดความรู้สึกที่เขามีต่อคุณนะคะ เป็นยังไงบ้าง 9ถ้วยนะคะ The Moon อารมณ์เซ็งนะคะ อารมณ์เซ็ง เขาอยากที่จะแสดงออก เขาอยากที่จะพูดจาดีๆ อยากที่จะแสดงความรักดีๆนะคะ แต่ก็ถูกเก็บเอาไว้ซ่อนไว้ข้างใน เนื่องจากสถานการณ์ที่ เขาดูแล้วเนี่ย มันไม่ค่อยเอื้ออำนวยให้กับตัวเขา แล้วเขาก็ไม่รู้ว่าคุณคิดและรู้สึกอะไรยังไงนะคะ รู้สึกว่าทุกๆอย่างช่วงนี้มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างตึง และเขารู้สึกน้อยใจนะคะ รู้สึกว่าคุณไม่สนใจ คุณไม่ใส่ใจ หรือว่าคุณไม่รักเขาแล้วนะคะ จะเป็นอารมณ์นี้นะ ฝั่งคุณคิดและรู้สึกยังไงกับเขานะคะ King of Cups Knight of Pentacles Chariot นะคะ Death แล้วก็ Hierophant คุณรู้สึกว่าฝั่งคนรักของคุณอะ emotion เยอะ ดราม่าเยอะนะคะ รู้สึกนิดหน่อยก็หวั่นไหว ไปหมดเลยนะคะ emotion จะค่อนข้างเยอะ คุณก็อยากที่จะเข้าหา แต่คุณรู้สึกว่าวิธีการเข้าหาของคุณอะที่คุณเข้าหาเขาอะมันอาจจะเป็นวิธีการที่ เขาอาจจะเคยเจอมาก่อน แต่เขาไม่ค่อยชอบ เขาไม่ค่อยชอบวิธีการแบบเนี้ย นะคะ แล้วยิ่งเป็นการคิดว่าเราคิดว่ามันเป็นทางที่ดี เขาก็คิดว่ามันเป็นทางที่ดี แต่สุดท้ายทางที่ดีของทั้งสองคนน่ะ มันกลับไม่ใช่ผลดีต่อความสัมพันธ์นะคะ มันจะเป็นการบั่นทอนความรู้สึกของคุณเอง จากการกระทำของตัวเราเองนี่แหละ จากความเป็นตัวตนบางอย่างที่เป็นข้อเสียตรงนั้นนะคะ มันก็จะยิ่งบั่นทอนความรู้สึกดีๆที่มี แล้วมันก็จะเฟดลงไปเรื่อยๆของความสัมพันธ์นะคะ โอเค แต่ใดๆแล้วคุณก็ยังเป็นห่วงความรู้สึกของคนรักของคุณอยู่นะ มันอยู่ที่การแสดงออก การเลือกที่จะแสดงออกไปนะคะ โอเค ข้อความจากเขาถึงคุณที่เขาอยากสื่อกับคุณนะคะ เขาบอกว่าเขาเริ่มที่จะเข้าใจสัญญาณระหว่างเราสองคนแล้วนะ การเชื่อมต่อการพูดคุยหรือความรู้สึกอะไรอย่างเงี้ย เขารู้สึกว่าเขาเริ่มจะเข้าใจแล้วแบบมันจะเป็นไปในทิศทางที่ ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะคะ เขาว่าอยากที่จะบอก อยากที่จะแบบ รู้สึก ถูกรัก แบบที่เคยเป็นอีกครั้งหนึ่งอะแบบที่คุณเคย take care ดูแลเอาใจใส่เขาแบบนั้นนะคะ ถ้าเขาทำอะไรผิดต่อคุณน่ะ เขาหวังนะว่าคุณจะให้อภัยเขาได้สักวันหนึ่ง แล้วเราจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ โอเค ต่อไปบทสรุป 7 ดาบนะคะ ในที่นี้มีการแอบส่องแอบสืบแอบดูแอบเช็คนะคะ หรือมีความระแวดระวังระแวงเกี่ยวกับเรื่องราวของคนรักนะคะ แต่ในการระแวงเนี่ย จุดหนึ่งเลยก็คือความเป็นตัวตนบางอย่าง ในแต่ละตัวตนของแต่ละคนมันมีทั้งข้อดีข้อเสียนะคะ แต่ในที่นี้ข้อเสียจะออกมาค่อนข้างเยอะกว่านะคะ เหมือนเป็นการเผชิญปัญหาในลักษณะของการหนีปัญหาหรือทำให้ปัญหานั้นเป็นจุดที่ มีความรุนแรงเพิ่มมากขึ้นนะคะ ขอให้มองไปที่ ความสัมพันธ์หรือความรักที่เคยมีกันมาก่อนหน้านี้มองว่านะคะ หรืออาจจะมีเพื่อนๆนะคะ หรือผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือตรงนี้ในการที่จะประสานความสัมพันธ์หรือบางคนมีลูกนะคะ มีลูกมีสัตว์เลี้ยงที่เลี้ยงด้วยกันต่างๆ ก็น่าจะช่วย สานนะคะ เชื่อมเป็นกาวเชื่อมความสัมพันธ์ให้แบบกลับมาเคลียร์หรือเข้าใจกันได้นะคะ ถ้าคนสองคนช่วยเหลือกันเองน่าจะเป็นอะไรที่ ไม่ค่อยจะช่วยเท่าไหร่นะคะ ก็ต้องมีตัวช่วยเนาะ ไพ่ความรักบอกว่าให้มองแง่ดีของกันและกัน มองมุมบวกของความรักนะคะ ฮันนีมูน เติมเต็มความหวานนะคะ มีลูกเล่น มีลูกอ้อนหรือลดระดับของทิฐิอีโก้ ความทะนงตนของทั้งสองฝ่ายลงนะคะ ความสัมพันธ์ก็น่าจะดีขึ้นด้วยเนาะ โอเค part คนมีคู่ก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ คน ที่อยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็คนคุยนะคะ ไพ่สถานการณ์ฝั่งคุณนะ 8 ดาบนะคะ 9 ไม้เท้า King of Wands Ace of Wands นะคะ แล้วก็ 4 เหรียญ นะคะ โอเค ในที่นี้ชาวธาตุไฟค่อนข้างที่จะมีอิทธิพลต่อสถานการณ์ความรักของคุณหรือ dealing นะคะ dealing นะ คนคุยกับชาวธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์หรือธนูที่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์เรารู้สึกได้ว่าคนคุยของเราเนี่ยทำตัวแปลกๆ หรือมีเรื่องราวบางอย่างปกปิด ปิดบังอะไรบางอย่างกับเราอยู่นะคะ ยิ่งเข้าใกล้ยิ่งห่าง ยิ่งเข้าใกล้ยิ่งรู้สึกว่าเขายิ่งมีกำแพงบางอย่างกับเรามากขึ้น เรามีความวิตกกังวลระแวงนะคะ ไม่มั่นใจในตัวคนคุย ว่าเขาจะเอายังไง เขาจะเป็นยังไงกันแน่นะคะ มีความรู้สึกหวงนะคะ และบางความรู้สึกบางความคิดก็ไปทำให้เราเนี่ยยึดติดกับเขามาก จนโฟกัสคนคนนี้ค่อนข้างจะเยอะนะคะ ต่อไปคนคุยคนนี้สถานการณ์ความรักเขาเป็นยังไงบ้าง นะคะ โอเคไพ่หล่น Hierophant 6เหรียญโอเคเขามีคนคุยที่มากกว่า1คนนะคะสับรางอยู่เลยเขายังไม่พร้อมในเรื่องราวของความสัมพันธ์ที่จะ มั่นคงหรือชัดเจนแต่ในที่นี้มีคนต้องการที่จะชัดเจนกับเขาแล้วนะคะเขาเป็นคน friendly รับใครเข้ามาเรื่อยๆหวังดีรู้สึกดีกับใครหลายๆคนนะคะแต่ตอนนี้เขาก็ยังตัดสินใจไม่ได้ด้วยว่าเขารู้สึกดีกับใครมากเป็นพิเศษหรือเปล่านะคะมันอยู่ในช่วงของการที่เขาอยากรู้จัก อยากทำความรู้จักนะคะ ในช่วงของการเลือกนั่นแหละนะพูดง่ายๆนะคะ โอเคแล้วในเรื่องของความรู้สึกที่เขามีต่อคุณนะคะเป็นยังไง เขาจริงใจไหมเขามาดีหรือเปล่านะคะ High Priestess The Star เขามองว่าคุณเป็นคนที่น่าเข้าหานะ เป็นคนที่มีเสน่ห์อยากได้ใจ นะคะแต่ถ้ามองในมุมของ ความจริงจังนะคะไพ่เดทกับ Tower ขึ้นมามองว่า อย่าคาดหวังในจุดนั้นดีกว่าเพราะโอกาสที่จะเข้ามาแล้วผ่านไปค่อนข้างสูงนะคะเพราะเขาเนี่ยยังไม่พร้อมที่จะชัดเจนกับเรา บวกกับว่าเขามี ใครในความลับอยู่นะคะมีคนในความลับมีตัวเลือกมีบางอย่างที่ปกปิดปิดบังหรือสิ่งที่คุณเห็นอยู่ตอนเนี้ย มันไม่ใช่ตัวตนของเขาทั้งหมด นะคะ มันเป็นสิ่งที่ ใส่หน้ากากเป็นอีกรูปแบบหนึ่งแล้วเขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์น่าค้นหานะคะอยากที่จะทำความรู้จักมันเป็นเชิงความอะไรอย่างเงี้ย ความลุ่มหลงนะคะแต่ในเรื่องของความจริงจังเนี่ยอย่าคาดหวังเลยนะคะ เป็นไปได้ยากหน่อยนะโอเคคุณคิดและรู้สึกยังไงกับคนคนนี้นะคะ4ถ้วย6ถ้วย คุณปฏิเสธหลายๆคนที่เข้ามานะ เพราะคุณเปิดโอกาสให้กับคนคนนี้บางคนในที่นี้นะคะคนคุยอาจจะเป็นคนรักเก่า หรือคนคุยเก่าที่วนกลับมานะคะปรับความเข้าใจคืนดีกันกลับมาคุยกันแต่อยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คนคนนี้ทำให้คุณค่อนข้างสับสนในหลายๆอย่าง มีคำถามทั้งความคิดความรู้สึกคุณรู้ข้างในลึกๆแหละว่าคนคนนี้เป็นประมาณไหน แต่ความคิดเหตุผลนะคะในเรื่องของเหตุผลกับความรู้สึกเนี่ยมันดันไม่ตรงกันมันมีอะไรที่ขัดแย้งและตีกันอยู่และหาจุดตรงกลางจุดลงเอย ยังไม่ได้นะคะ ต่อไปข้อความจากเขาถึงคุณนะคะที่เขาอยากจะสื่อคืออะไร ตอนนี้มันยังไม่ใช่เวลาที่ใช่สำหรับเราที่จะคบกันนะคะแต่ฉันนะให้เธอเข้ามาใกล้มากกว่าคนอื่นๆเลยนะก็คือสนิทคือคุยกันเยอะมากกว่าคนอื่นๆนะ ฉันไม่ได้แมนชั่นก็คือฉันไม่ได้สนใจเวลาที่มีใครอ่ะพูดถึงคุณหรือถามเกี่ยวกับคุณอย่างเช่นมีคนคุยเป็นคนนี้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะไม่ได้มีการตอบโต้หรือบอกอะไรกับใครเท่าไหร่นะคะคุณคุยกับฉันผ่านเพลงเนาะคือบางครั้งอาจจะมีการสื่อกันถึงเกี่ยวกับเรื่องของเนื้อเพลงหรือมีการส่งเพลงมีการสื่อกันเกี่ยวกับเรื่องของเพลงนะคะเป็นต้น โอเคต่อไปบทสรุป ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน Page of Pentacles Hierophant นะคะ ช่วงนี้นะ The Sun นะคะ มองว่าคุณมีโอกาสที่จะได้เจอคนใหม่ๆ เข้ามาจากมิตรภาพหรือเริ่มจากความเป็นเพื่อน แต่อยู่ที่คุณจะปล่อยวางความรู้สึกที่คุณไม่ให้กับคนคนนี้ได้ไหมนะคะ ไพ่บอกว่ารันค่ะ วิ่งหนีออกมาดีกว่านะคะ เพราะท้ายที่สุดแล้ว โอกาสที่จะไปต่อได้เกินกว่านี้ มันค่อนข้างที่จะยากนะคะ โอเค ไพ่ความรักจะว่าอย่างไรนะคะ ไพ่บอกว่าคุณยังไม่ได้รู้จักคนคนนี้มากพอ ยังต้องใช้เวลาในการรู้จัก หรือคนคนนี้ยังไม่ได้เป็นคนที่เรียวพอสำหรับคุณนะ เขาอาจจะทำให้คุณรู้สึกดีบ้างอะไรบ้าง แล้วก็ไพ่ก็บอกว่าให้คุณเนี่ยลองเปิดใจที่จะเรียนรู้คนใหม่ๆ ดีกว่าไหม คนที่เขาพร้อมที่จะ express ความรักหรือแบบแสดงออกความรักออกมาจริงๆนะคะ โอเคค่ะ คลิปของเมถุนก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ